ไหนพี่กิ่งว่ากระดุมเขาว่ากันยังไงนะ
ก็ปีที่แล้วอะค่ะ กระดุมอะมันอายุสามปีแล้วมันแกน
อืม
เราเราก็อยากได้ลูกเนาะเราคิดว่าถ้าสี่ปีมันจะมีลูกได้เหรอปกติแล้วกระดุมมันต้องห้าปีถึงลูกมันจะสวย
อืม อืม อ่าเขาว่างั้น
เขาว่างั้น
แล้วเรายังไง
พอมาพอมาปีนี้เราลองลองมาใช้ปูนอะ
ปรับพี
ค่ะค่ะพีเฮดดิน
เอช ดินปูนนะไอชนิดน้ำ
ต้นมันโตแบบโตแบบ
เหรอ
ดูรากอะมันก็ยังขยะมันมันต้นมันใหญ่แล้วมันมันลูกมันไม่เป็นกระดูกอะ
อ๋อ หมายถึงว่า
เหมือนต้นมันใหญ่เหมือน
ต้นมันใหญ่
ต้นมันใหญ่
ซึ่งพี่กิ่งก็ไม่ได้คาดว่าจะเอาลูก
ใช่ไม่ค่อยคาดว่ามันจะมันจะออกลูกขนาดนี้ คิดว่าเอาเอาเอาข้าวปุ๋ยซะบ้างเว้ยปีนี้เอาข้าวปุ๋ยนิดหน่อยอะไรเงี้ย
เฮ้ อ่า เอาแปลงเนี่ยคือมันแกลนเหลือเกินสามปีแล้ว
มันแกนใช่สามปี
มันจะมีลูกกับเขาไหมอนาคต
ใช่มันแกนแล้วมันเริ่มทรงเริ่มแบบเหมือนอยาก
ไม่ค่อยขยาย
ไม่ขยาย
ก็เลยใช้แร่ชนิดน้ำ
ใช่ค่ะ
ฉีดเข้าไป
ฉีดเข้าไป
ฉีดเยอะไหม
ว่างไม่ได้ว่างฉีด <laughs> ฝนตกกลัวเขากลัวป่วยก็ฉีดให้ลูกน้องฉีดลูกน้องเจ๊ฉีดอะไรดีฉีดยาใบมันไม่ฉีดไม่ได้
<laughs> อ๋อ เหรอ อ่า
มันฉีดยาเนี้ยยังฉีดสู้ฝนได้
เราฉีดลงดินอย่างเดียว
ใช่ฉีดลงดินอย่างเดียว
แล้วก็คู่กับตัวยิปซัม
ใช่ค่ะ
กินแคแม็กช่วงนั้น
ใช่ค่ะ
โอ้โห แล้วคิดไหมว่ามันจะได้ลูกขนาดนี้
ไม่ไม่คิดเลยว่ามันจะได้ลูกขนาดนี้
<laughs> ถือว่าเซอร์ไพรส์เล็กๆเอ้ยผมว่าไม่เล็กนะ
เซอร์ไพรส์ <laughs>
เพราะมันหลายลูกอยู่
อันนี้ยี่สิบกว่าลูก แต่ว่าลูก
แต่ว่าไม่ใช่แค่ต้นนี้ถูกไหมมันได้ทั้งแปลงไง
ไม่ใช่ ได้ทั้งแปลง
เนี่ยเห็นไหม เอฟ ซี เราหันมาดูสิ น้อยที่ไหนเนี่ย
อันนี้สามสามห้าลูก
อืม แปลงนี้ใช่ไหมที่ว่าเราคำนวณสักสิบตัน
ได้ค่ะสิบตัน
สิบตันตอนนี้เขาเหมาเรียบร้อยสามร้อย เอฟ ซี เอ้ย
รุ่นเนี้ยเหมาไว้สามร้อยแล้วเขาเขามามาตัด แต่รุ่นเล็กยังไม่ได้เหมาค่ะ
รุ่นเล็กก็คือฝั่งนี้ยังไม่ได้เหมานะครับ
ใช่ยัง
อันนี้ประมาณสักสี่สิบ
น่าจะตัดสิบห้าเมษา
ประมาณ
กำหนดการนะคะ
ก็ประมาณสักสี่สิบห้าถึงหกสิบวัน
ใช่
ชุดเล็กนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด อันนี้แค่ปรับปรุงดินอย่างเดียวนะครับได้ดอกได้ลูกแบบนี้ทั้งแปลงเลยนะไม่ใช่ฟุกต้นเดียวนะพี่กิ่งนะ
ค่ะ ใช่ ทั้งแปลง
โอ้โห ใครยังไม่ปรับปรุงดินก็ต้องรีบแล้ว ปรับปรุงดินแบบไหนอะไรยังไง นี่กระดุมสี่ปีนะ
ใช่
ลูกนี่สองโลแล้วตัวนี้
ใช่
<laughs> พี่กิ่งขอพี่กิ่งเอามือมาใกล้ลูกนี้ให้ดูหน่อย เอฟซีจะได้รู้ว่านี่นี่นี่ว่ามันใหญ่ขนาดไหนเนี่ยกับมือเราเนี่ย
ลูกไหนคะ อ๋อเนี่ย
โอ้โหเป็นไงอะพี่กิ่ง มันโอเคเลยใช่ไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
อันเนี้ยทะลุโลห้าอยู่แล้ว
ทะลุค่ะ
ตามสเปค
ใช่ตามสเปคทะลุไม่กระดูกเปลือก
ไม่กระดูกด้วย
เปลือกไม่น่าหนา
แล้วก็เรียกว่าภูเต็ม
ใช่ค่ะ อันนี้แต่งช้าที่สวนชอบแต่งช้าเพราะแต่งกันเองสองคนผัวเมีย
โอ้ย เพราะว่า
<laughs> ไม่ค่อยให้ลูกน้องแต่งกลัวลูกน้องเอากระดูกไว้ให้ขาย
<laughs> กลัวน้องไม่เข้าใจบอกว่ากระดูกนะกระดูก เอาออกนะพี่เอาไว้
<laughs>
<laughs> โอ้โหสวยมากสวยมาก
แล้วเนี่ย
ให้ เอฟ ซี ดูตรงใบที่มันแตกเนี่ยพี่
ใบเนี่ย
พี่กิ่งก็ใช้สูตรทำให้ใบเล็ก
มัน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 เล็กได้แค่นี้
หรือมันเล็กของมันเอง
<laughs> มันเล็กได้แค่นี้อะค่ะหนูใช้แค่ห้า
มันมันไม่เล็กสุดแล้วใช่ไหม
มันจริงๆน่าหนูว่าทำคิดหนูมันน่าจะเล็กกว่านี้ถ้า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 
มันน่าจะเล็กกว่านี้ใช่ไหม อาจจะอาจจะจังหวะฉีด
ใช่ค่ะ
ผมมองว่าจังหวะฉีด
ใช่
เราอาจจะฉีดล่าไปหน่อย
ใช่ค่ะ
จนมันอ้าออกมาเยอะ
ใช่
<laughs> มันก็เลยยังดูเหมือนใหญ่อยู่
ค่ะ
นะ โหแต่มันแตกทั้งแปลงนะ เอฟ ซี ถ้าเรามองมาเนี่ย
แตกทั้งแปลง
ยอดอ่อนมาทั้งแปลงเลย แต่ว่าไม่มีปัญหาลูกร่วงยกเว้นโดนคีบออก โอ้ ทำไมเห็นกระตาไม่เชื่อเนี่ยว่า พี่กิ่งทำกระดุมปีแรกสวยขนาดนี้ ยังไงครับ เอฟ ซี เหนื่อยหรือไง ถ่ายรูปจนเหนื่อย
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะมาตัดทุเรียนอีกนะคะ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ตัดแปลงในแปลงในโคนโคนเขาเหมือนแบบ เรา
เราเข้ามาถ่ายข้างในดีกว่าพี่กิ่งเราร้อน
ใช่
ใช่
พี่กิ่งเข้ามาข้างใน
ครับผม
มายืนให้ เอฟ ซี เห็นลูกด้วย
ใช่เขาจะมีความสุขมาก
โคนข้างในแปลงในอ่ะมันจะมันจะป่วยตรงนี้ค่ะมันจะป่วยตรงเนี้ยรอบเลย แปลงในอ่ะ
อ๋อที่ที่พี่สั่งแร่ตัวน้ำไปฉีดแปลงนั้นเลย
ใช่ ใช่ค่ะ แปลงนั้นเลยเนี่ยรอบนี้เลย
กะระดมน่าดู
แล้วก็ฉีดไปแล้วด้วย
เหรอ
ไม่รอคนตัดแล้วด้วย
<laughs> เอาเยอะหรือว่ายังไงพี่กิ่ง
ไม่เรากลัวว่าพอพอมันลูกมันก็เยอะแบบนี้แหละค่ะ
อืม
ลูกมันเยอะแบบนี้แล้วต้นแค่ห้าปีแล้วแบบ อ่าของหนูว่าป่วยก่อนที่จะรู้จัก ปุ๋ยน้ำ
ใช่ใช่ใช่
แล้วหนูมารู้จักปีที่แล้วแล้วมันฟื้น มันฟื้นหนูก็เลยสั่งมาพอลูกน้องเราเห็นใบแล้วอ่ะมัน
อืม
มันมันมันแดดฝนแดดฝนมันอยากจะป่วยก็เลยฉีดไปแล้ว
อืม มันออกอาการป่วยแน่ๆ
ใช่ค่ะแต่ว่า
พอสังเกตจากใบมันเนาะ
ใช่
โอ้โหนี่กลม จะกลมไปไหนเนี่ย
นี่สามสิบกว่าลูกสามสิบหกลูก
เราก็อยู่ในไซส์สามสี่สิบห้าสิบ
ใช่ค่ะ นับเองแต่งเองไม่ให้ลูกน้องแต่งกลัวเขาคีบเหลือแต่กระดูกไว้ให้เรา
อืมแล้วพรุ่งนี้เขาจะตัดอีกแปลงหนึ่ง
แต่อีกแปลงหนึ่งค่ะ
อยู่อยู่ไกลกันนะพี่กิ่ง
ไม่ค่ะอันนี้เดินขี่รถไปได้ค่ะ
อ๋อแผนที่ที่เราให้มาคือแปลงนั้น
ใช่ค่ะเนี่ยไป
มันมันแก่ไหม
แก่ค่ะ มันก็
กินได้เลยไหม
กินได้
เอาเอาไงดีกินได้เลย
มันแต่ว่ามันต้องกินได้นะแต่ว่าไม่รู้
เอฟ ซี
กินได้แต่เขาอะเหมาแล้ว
มันหล่น
สักเขาไม่เห็นหรอกลูกเดียว
<laughs>
<laughs> ตกอยู่ข้างเข่งอะไรอย่างเงี้ย
แปลงนู้นจะมีหมอนผสม
สวยมาก
อ่า
หมอนผสมหมอนก็ลูกหมอนลูกหมอนลูกสวย
นะไปดูเผื่อฟุกเผื่อเขาทำหล่นทำอะไรสักลูกอะไรเงี้ยคนตัด นะครับเราจะได้มาชิมกระดุม
เราเอาเราต้องเอาแว่นตาให้พี่เขาใส่ไว้เนาะคุณเก่ง
<laughs>
<laughs> โอ้โหสวยแล้วไม่มีคำว่าหนามแดง
ไม่อะ
หนามหยี
ไม่อะ
ปูทำไมเก่งอ่ะ
มือใหม่ตัวปลอมอุ้ย
สีสวยมาก เนี่ยดูใกล้ๆเนี่ยหนามแดงคืออะไร
สวยนะคะเนี่ย
คืออะไรก่อน หนามหยีคืออะไร
มีแต่หนามดีทั้งนั้นค่ะ ทรงดีหนามดีสีสวย
บางลูกหางแย้ยังอยู่เลยนะเขาจะติดไปถึงไหนเนี่ยหางแย้เขาเนี่ย
ใช่ ติดต้องให้เนี่ยให้ลูกน้องสอยออก ลูกน้องวันนี้ลูกน้องโยงทุเรียนพอตอนเช้าพ่นยาตอนบ่ายก็ให้แต่ง
เหมือนว่าอาหารมันเต็มที่ <laughs> มันยังไม่ไป
อาหาร
อาหารมันกินจุใจอะไรอย่างเงี้ย
แม่เลี้ยงดีจับเอง
โอ้โหนะครับ
จัดเต็มทุกอย่าง
วันนี้สุดยอดเลยได้มาชมนะครับ
การันตี
กระดุมของพี่กิ่งนี่คือเรียกว่าเต็มคาราเบลเลยอ่ะรุ่นสามก็มาแล้วพี่กิ่งจะทำไงดี
น่าจะเอาออกค่ะไม่เอาแล้วค่ะพอเดี๋ยว
เอาไหม <laughs> ไม่มีเพื่อน
ไม่มีเพื่อนแล้วก็กลัวทำต้นไม่ทัน
เพื่อนหมดแล้วนะมันยังออกมาอีกเพื่อนหมดแล้วแสดงว่าพลังเยอะนะ
มาก
พลังเยอะมากโอ้ดูกิ่งดีนี่แตกเห็นไหมพี่
เขา ใช่ค่ะเนี่ยโคนเนี่ยแตกเลยเนี่ย
โอ้โหสมบูรณ์
ปุ๋ยหนูไม่ได้บูมเลยนะหนูพูดจริงๆหนูใส่แต่เนี่ย
ยิบซ้ำเนาะ
ตอนตอนหนูทำgypsumกับปูนขาว
อืม
เพราะว่าตอนหนูทำต้นอะหนูใส่แต่สองตัวนั้นเพราะว่าทุเรียนมันมันแกรนอะ
อืม
มันเราเราเราใส่ปุ๋ยเคมีแล้วมันแกน หนูก็เลยใส่แต่ ตัว นั้นช่วยพอ พอมันสมบูรณ์อ่ะมันก็แตกแตกแตกแล้วมันก็ออกดอกให้
โอ้ย
อืม เรียกว่าสะสมอย่างเพียงพอเนาะจริงๆเนาะ
สุด
ใช่
อือฮึก็เลยกลายเป็นประหยัดปุ๋ยไปอัตโนมัติ
ใช่ค่ะแปลงเนี้ยประหยัดปุ๋ยไม่ได้บูมไม่ได้บูมเยอะแต่ว่ามาบูมยาฉีดลูกนะคะตอนหลังเพราะว่า
อืมแตกสวยจริง
ไม่ใช่แค่ต้นนะกิ่งมันก็แบบแตกสวยมากเลยอะ
เพราะว่ามัน เราเราต้อง
อันเนี้ยที่เขาบอกกิ่งสีชมพูนี่ของจริงใช่ไหมพี่ เนาะ
ๆอืม
เขาเรียกผิวใสอะ
ไม่ไม่
ลุงตีบอกถ้าเป็นผู้หญิงก็ขาวสวยหมวยอึม
อ๋ อ
เนื้อชมพูเลย
<laughs> ใช่
โอ้โห
แตกสาวสวยมาก
แตกสาวใช่ค่ะ
สวยสวยสวยแตกขึ้นไปนู่นโอ้โห
ชมพูเลยค่ะ ปีนี้เราก็จะ advance ขึ้นไปอีก
ใช่ค่ะ
ปีนี้เราอัดโบลอนเข้าไปในยิปซัมให้เรียบร้อยนะครับเป็นโปรแคป
โปรแคป นะคะ
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นภาพให้ เอฟ ซี ดูก็จะไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะขั้วจะเหนียวไหม
ค่ะ
ขั้วจะยืดดีไหมนะครับเพราะโบลอนกับแคลเซียมเขาทำงานคู่กัน ถ้าเรามีทางดินให้เขากินพร้อมกันมันก็จะไปเขาเรียกว่าจวดๆแล้วแล้วแคลเซียมกับแมกนีเซียมทำงานร่วมกัน
อ๋อตัว ค่ะ
ใส่ไปสักสิบห้าวันใบเริ่มเขียวดำ มันก็จะเป็นเขาเรียกว่าสี่ประสานมีกำมะถันอีกตัวหนึ่ง
ไปดูแปลงนู้นก็ได้ค่ะที่ว่าที่ว่าจะตัด
จะตัดใช่ไหม
แต่ว่าต้นเขาก็จะแบบ แดงไปหน่อยเพราะว่า
อืม
ตอน เขาป่วยก่อนที่เรามาเจอ
อืม
มาเจอยา
มีร่องรอยการฉีดขาวๆไว้
มี มี
ไปดู เอฟ ซี แปลงที่จะตัดพรุ่งนี้สวยขนาดไหน
สองวันที่
ไปกันเ
ไป
แล้ว
ลย
ไปไปไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Kaset Solution และเกษตรติดเทอร์โบด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ ด้วยค่ะ <laughs>